านน่าจะเป็นร้านค้านะคะ ร้านค้า กลุ่มแม่บ้านห้วยผาจำหน่ายอาหารป่านะคะ จำหน่ายอาหารป่า โอ้ ถ้ำปลานี่มาแล้วนะคะ ถ้ำปลานะคะ ไทยแลนด์ ถ้ำปลาไทยแลนด์ไทยแลนด์ อุทยานแห่งชาตินะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ นี่บรรยากาศแล้วเราก็จะเห็นปลา ถึงแล้วถึงแล้วเห็นแล้วนะคะ ปลานี่ ถ้ำปลา จะเจอปลาเยอะนะคะ ปลาคราฟแต่มันจะเป็นปลาคราฟที่แบบสีดำเนาะไม่รู้จะเป็นปลาอะไรเอ่ยฮะ เราลองดูด้วยกันสิว่าเป็นปลาอะไร จะเป็นปลาตัวใหญ่ๆ ขอบคุณขอบคุณทุกคนเราก็ไปดูใกล้ๆก่อนนะคะ นี่บรรยากาศ จะมีคนมาเที่ยวเยอะอะไร บรรยากาศนะคะ มีนักท่องเที่ยวมานะคะ เดินต่อไป ขึ้นสะพาน อันนี้ก็จะเป็นอาหารป่าจัดไปแล้วนะคะ ก็ อ่ะ จัดไปแล้วก็หิ้วไปแล้ว นี่ ปลา สวย อ่ะ คนเห็นไหม ปลาสวย นี่ ถ้ำปลานะคะ เอาเดินต่อไปอีก เห็นไหม เดี๋ยวเราเดินไม่ทันเขา ข้างใน ต้องเป็นถ้ำแน่นอนทุกคน อะไรนี่ ที่ที่นี่ อ่ะ อะไร อ่านดูทุกอย่าง อ่ะ มาต่อนะคะ ทางที่จะขึ้นไปนะคะ อ่ะ ทางที่จะขึ้นไปถ้ำปลา อ้าว ที่ปักเทียนเรามาไหว้ ฤาษีกัน เรามาไหว้ฤาษีกันนะคะทุกคน ขอบคุณน้องมีเฮง อยาก อย่าเดินไปไกล เดี๋ยว จะหลุดไปฝั่งพม่า <laughs> นั่นน่ะสิ มีแค่นี้ <laughs> เอามันใกล้ถึงแล้วใช่ไหมน้องมีเฮง อ่านะคะ มาไหว้ ไหว้ฤาษีกัน ทุกคนขอพรขอพร ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะคะ กรุณาปักธูปเทียนบริเวณนี้นะคะ ไหว้ก่อนให้สิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา ตังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ หลวงปู่ฤาษีนะคะ ให้ลูกหลาน เดินทางปลอดภัยนะคะ อ่ะตรงนี้ก็มีป่า ป่าด้วย เดี๋ยวแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคนนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรม ราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินมา
นี่อย่าง
ณถ้ำปลานี้เมื่อวัน ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ
เนี่ยมาสี่กุมภา
นี่สมเด็จพระนางเจ้าได้มา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่เลย
อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำปลานี่เราได้มาพบกับ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ถ้ำปลานะทุกคน เราจะเจอหิน อันนี้ขานี้ขานี้คือเดินกลับแล้วนะคะ สิ้นสุด สิ้นสุดการเดินทางนะคะ อุทยานแห่งชาติถ้ำปลานะคะ น้ำตก ผาสื่อ ผาสื่อ น้ำตกผาสื่อนะคะ เราก็ได้ทำ ขอพรแล้วพระฤาษีนะคะ หลวงปู่ฤาษีนะคะ กราบไหว้ขอพรท่านแล้วนะ แล้วก็ ชมบรรยากาศ รอบๆของถ้ำปลา อันนี้เราก็ ให้ไปแล้ว
เทเลย
อ่ะเทเลย อ่ะ
อย่าเอาตะกร้าลงไปนะ เออนั่นแหละเก่งมาก
อ่า มาดูปลาใกล้ๆ โหเยอะมาก